นี่ก็นะครับมาขึ้นของนะครับเด้อ เที่ยวนะครับ หลังจากเที่ยวว่าหันเฮาก็มาจาก ไอ้แถวแถววัฒนานครแล้วก็ ฉะเชิงเทรานะครับ แล้วก็มาขึ้นของ ที่สิขึ้นไปอุดร นะครับหนองบัวลำภู แล้วก็ บึงกาฬ
เงียนขึ้นไปยัง
แล้วก็ หนองคายนะครับเด้อห้าคันรวดนะครับ ห้าสิบแรงสามคันสี่สิบแรงสองคันนะครับเด้อ เป็นห้าคันรวดนะครับ
แล้วคนเราหลอกยังตูดตูดมาอีกตูดมาทางไหนอีก
เอาดีๆเด้อนะครับ ตอนนี้ก็
ตูดมาทางไหนอีก
ขึ้นฟอร์ดไว้แล้วนะครับ อันนี้สิลงไป กบินบุรีนะครับ ฟอร์ดสองคันมันเบิ่มฟอร์ดสองคันแล้วก็จะเป็น นิวฮอลแลนด์ห้าสิบแรงนะครับ นิวฮอลแลนด์ห้าสิบแรงหนึ่งคันแยกระบบนะครับเด้ออันนี้เป็นฟอร์ดนะครับเด้อฟอร์ดสองคันนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ก็กำลังเร่งงานนะครับเหล็กจนจนสงประทันนะครับ เอฟ ซี เขาหลายแห้งนะครับเพราะว่างานเขาคุณภาพนะครับพี่น้องเราใช้เหล็กรางน้ำทั้งนั้นนะครับ ผมนี่ ข้อดีของเหล็กรางน้ำครับพี่น้องพี่พี่น้องที่ไม่ได้เสียดายเงินเลยนะครับ เพราะว่ามันแข็งกว่าเหล็กกล่องนะครับ เนี่ย เหล็กกล่องนะครับ ต้นทุนต่ำกว่ากันนะครับ แต่ราคาอาจจะต่างกันนิดนึง เวลาพี่น้องเขาใส่งานนะครับ มันจะโยกนะครับเด้อมันจะโยก คือจังพี่น้องเขาแบกไม่ค้านนะครับ มันจะโยกนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ ผมรับประกันเลยครับ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ความแข็งแรง นี่ ซื้อครั้งเดียวจบ ใส่ครั้งเดียวจบ นี่เหล็กรางน้ำประกบกัน แข็งอีหลีครับ แข็ง แล้วมันเชื่อมเชื่อมทั้ง มันเป็นงานที่ยากนะพี่น้องเด้อสังเกตได้ นี่ กลัวเขาจะได้มาแต่ละเสา กลัวจะได้มาแต่ละงากลัวจะมาได้แต่ละท่อนนะครับ เราต้องเชื่อมเหล็กนะครับ เด้อแล้วเราก็ต้องมาเจียงานให้มันละเอียดอีกนะครับ ต่างจากเหล็กกล่องนะครับ เหล็กกล่องเขานี่มีแต่ตัดซื่อๆครับ ตัดแล้วก็มาประกบกันประกบกัน ซึ่งไม่มีงานเชื่อมเลยครับงานงานงานเชื่อมน้อยเดียว งานเจียนิดเดียวนะครับ ก็คือมีแต่ตัดนะครับ แทบที่ไม่ได้ใช้ใบใบเจียเลยนะครับเนี่ยแต่ว่าของเขานี่ครับพี่น้องเบิ่งเอาลวด ต้องเชื่อมต้องมาเจียนะครับ เจียอยู่หันแล้ว เนี่ย แข็งพร้อมครับ คุ้มคุ้มนะครับ เป็นอย่างเขาคือเลือกใช้ให้พี่น้องเขาได้คุณภาพนี่ครับ เบิ่งเอาลวดนี่ กลัวเราจะได้งานมาแต่ละชิ้นนะครับ แล้วเขาใส่สวดซีมินพร้อมนะครับเด้อนี่ ถอนเอาเอาเนี่ยมาคอยพี่น้องเขาเบิ่งดู เดี๋ยวเพิ่นสิบ่เสียเขาว่าเขาตัว อันนี้เป็นเหล็กซีไอ้ลวดซีมินนะครับนี่เห็นบ่ นี่เบิ่งเอา เป็นงานเชื่อมทั้งคันเลยนะครับ แล้วลายเชื่อมเขานะครับ เบิ่งเอาลวด นี่ นี่ครับสุดยอดมากนะครับก็สิไล่เบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับ นี่ นี่ครับ อันนี้เด็กเด็กฝึกหัดนะครับเด้อนี่ขนาดเล็กเด็กฝึกหัดเชื่อมนะครับนี่ นี่ แต่ว่ามันเก่งแล้วนะครับ เด็กฝึกหัดแต่เก่งนะครับ นี่ นี่เพราะว่าเขาฝึกเด็กน้อยขึ้นมาใหม่เรื่อยๆนะครับเพราะงานเขา ส่งประทันนะครับ ตอนนี้ผลิตอยู่ที่ สองตัวต่อต่อมือนะครับเด้อ สองตัวต่อวันนะครับ นี่ ย่างขี่ข้านก็ต้องได้ตัวหนึ่งนะครับย่างขี่ข้านนะครับ นี่
สองตัวต่อวัน
อืม สองตัวต่อมือกันตัวโอ้ยจักอีหยังดอกเออมึงก็ได้ นี่ครับ แล้วเขาต้องมีหินเจียนะครับหินเจียผมนะครับ เบิดเทละเป็นสองร้อยกว่าใบนะครับเนี่ย กลัวเขาจีแล้วนะครับแตกต่างจากเหล็กเหล็กกล่องนะครับเหล็กกล่องเด้อ นี่เหล็กกล่องนะครับเด้อที่ให้เบิ้งนะครับเด้อ ไม่มีไม่มีงานเจียนะครับนี่นี่ต้นทุนที่ต่ำแล้วบ่แข็งบ่แข็งซ้ำนี่พร้อมนะครับบ่แข็งซ้ำเหล็กรางน้ำพี่น้องผมที่บอกให้พี่น้องต้องเบิ้งดีๆนะครับเด้อเวลาเขาเรียกใส่นะครับบ่แม่นว่าเขาสักที่ซื้อเอาซื้อเอานะครับว่ามันยกได้คือกัน เวลาเขาใส่งานเขาสิรู้ผลเลยล่ะครับ เนี่ยจังที่ผมไปเห็นมาหลายๆหม่องนะครับหักเลยนะครับบางหม่องก็หักโป๊ะเลยนะครับ อยู่ไสอ่ะ เลี้ยวไปเถอะเชิญ เสร็จหรือยัง
ใกล้แล้ว
โอ้โห
แต่ไม่แต่ไม่มีรถเชื่อมนะ
อันนี้มีอะไรบ้างลุงชิน เอา ไม่ได้ซื้อเลย
ใครซื้อตอนไหน
เอาวันนั้นใช้ของลูกค้าเหรอ
ใช่
โอ้โห
วันนั้นเขาไปตั้งเยอะ
โอ้ยไม่เป็นไรลืมแล้วก็ลืมเลย
โอ้ยตายแล้ว
มึงคือบ่บอกได้มื้อนี้นะ
โอ้ยก็ฮู้ฮู้กันอยู่
ไปซื้ออะไรก็โอ้ยเซ็งเลย
โอ้โหอะไรเนี่ย
อะไรวะ
หรือว่ารู้ตั้งนานแล้วนะเนี่ย
นี่ครับก็เป็นห่วงนะครับห่วงสามชุดสามคันห้าสิบแรงสองสี่สิบแรงหนึ่งติดอยู่หนองแสงก่อนนะพี่น้องนะเหมือนเศร้านะครับพอดีลูกค้าเพิ่นดิอย่างก็เฮ้อ ลาบไก่ฮึกลาบงัวก็เหมือนเศร้า
จากก็ไม่ได้แกง
รอเฮาเลยนะครับ
ก็ไม่ได้แกงสร้างสองอย่างย่างกันด้วย
จักบ่รู้คือกัน บ่เนี่ยอาจสิแกงไก่ใส่บักกัน อันยังก็อันปีกล้วยนะครับเด้อนี่ เป็นห่วงนะครับเด้อ นี่เป็นห่วง สามคันนะครับบนรถตู้สามคันนะครับใส่เกินนี่บ่ได้นะครับรถตู้แล่นบ่ออก เสร็จแล้วก็จะ เป็นเอารถปีอัพมานะครับบ่ทันแล้วเบิดติทอน โอ้พุ่นเดี๋ยวเหลียวหมู่นั่นเด้
อันนี้ดิ
อันนี้สีขาวผู้ใดสร้างสีขาวนี่
อ่าฟอร์ดครับฟอร์ดอีกสองคันครับ
ฟอร์ดนี่ ฟอร์ดอีกสองคันนะครับอันนี้รอบรอบยังก็คือกบินเด้เนาะ
รอบหน้ากับ
กบินบุรีนะครับได้กบินบุรีกบินบุรีมี
ฟอร์ด
ฟอร์ดสอง
แล้วก็สี่สิบแรง
สี่สิบแรงอยู่ที่ ปากช่องนะครับปากช่องเป็นคืนที่สองนะครับ
นิวฮอลแลนด์
ครับผมนิวฮอลแลนด์นิวฮอลแลนด์ก็อยู่อยู่หนองหอยนะครับหนองหอยปลาจีนนะครับหนองหอยปลาจีน แม่นบ่พูดนี่พี่น้องล้ำผิดหรือล้ำถือบุ <laughs> นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นอย่างเอาพริกพริกไว้พี่น้องเพิ่งดูพริกพริกพริก อันนี้ห่วงนะครับห่วง เหล็กกล่องทั้งนั้นนะครับผู้ใดเชื่อมนี่โอ้โหสุดยอดนะครับเป็นไงพี่น้องเด้อ นี่งานเชื่อมนะครับ
งูจังเห็น
ห่วงตัว นี่ครับงานเจียทั้งนั้นนี่ที่เขาเขาเจียแล้วนะครับอันเหลี่ยมๆนี่คือเจียแล้วนะครับ
โอ้นี่ไปไหนเนี่ยไปไหนเห็นมั้ย
เจียแล้วเบิดไปสุด ทอดนี่
อันนี้ คันฟอร์ดแล้วก็สี่สิบแรงครับขึ้นไปแล้วตาม
ฟอร์ดขึ้นอีกฟอร์ดเอาอีกคันหนึ่งอันไหนครับลูกพี่
เบลพี่ครับกลับมา
ฮะ
เบลพี่ครับกลับมา
นู่นครับ
บอสมีคนขับอยู่ลูกพี่
ฟอร์ดขับไปแล้วหนึ่งห่วง
เดี๋ยวมันมีคนขับอยู่ลูกพี่
ได้แล้ว
เออ
นี่ฟอร์ดคันที่สอง
เออฟอร์ดได้ละห่วงหนึ่งกันเนาะเออเออแล้วก็จะมีนิวฮอลแลนด์สี่สิบแรง แล้วก็ยังอีกก็ฟอร์ดสองเนาะ
ฟอร์ดสองคัน
มืออื่นก็แล้วตัวอีกอีกห่วงหนึ่ง
อีกพวงหนึ่งก็ครบแล้วนิวฮอลแลนด์
อันนี้จะเป็นอย่างนี่ขาพิเศษเลยนี่
ขาก็ขาของสี่สิบแรง
โอ้ อันนี้เป็นสีอย่างนี่
สีเขียวสะท้อนแสง
สีสะท้อนแสงย้ำขึ้นกับสะท้อนแสงตัวนี้ เป็นขารุ่นไม้นะครับเด้อขารุ่นไม้เปียงเหล็ก อยู่เติบหนึ่งนะครับใส่เหล็กหลายเป็นพรเป็นเหล็กล้างน้ำนะครับเด้อตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเอารถเปียมาอีกคันหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาเดี๋ยวไปหาคันนะครับรอบนี้นะ นี่ครับสวยงามนะครับ ติดแล้วถือใจนะครับรอบนี้พี่น้องไอ้ เอฟ ซี เขา บ่ได้เรียกสีนะครับเอาแต่สีตัวรถบัดทุกคันเลยนะครับหาคันนี้นะครับ แล้วเป็นหูรุ่นใหม่นะครับผม เป็นหูนี่ครับ นี่ผืนแรกนะครับกองแรกกองนี้ กองที่สองกองนี้นะครับได้เอาเอากองมันซ้นกันนะครับนี่ <coughs> นี่ รถตู้เต็มแล้วนะครับต่อด้วยรถปิกอัพเราเลยนะครับผม รถตู้คันนี้ไปทั่วประเทศอีกนะครับปลายเดือนเราจะไปจังหวัดเชียงรายนะครับเด้อ เราจะไปถึงฮอดเชียงรายเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เอฟ ซี เชียงรายยังรออยู่นะครับปลายเดือนนะครับ อุทัยธานี พิษณุโลกนะครับเด้อรอบปลายเดือนนะครับ ไปแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ <coughs> นี่พี่น้องเฮาเฮาการันตีผลงานเฮาได้เลยนะครับผมทุกอย่างเป็นงานเหล็กประกบเบิดเด้อนะครับตัวนี้ นี่เห็นไหมพี่น้องทุกอย่างนะครับ เหล็กหนาเหล็กประกบเบิดเลยนะครับนี่ตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวล็อกสายนะครับเด้อสายดึงดำนะครับเขามีตัวล็อกให้เบิดเลยนะครับเจียวเอ้ย
ไปใส่ก่อนมัน
ขึ้นของใส่ซอยเขาเนี่ย
เอาก็ขึ้นอยู่นี่ไหม
เออมาแล้วก็ได้
กำลังสิขึ้นนี่ไหมเอาไหนขึ้นก่อน
อืมบ่รู้คือกันเด้ นี่ครับ
เอา
รถคู่ใจนะครับสองคันนี่แหละเอาไปทีละหาคันนะครับ นี่แหละพี่น้องก็ ประมาณนี้แหละพี่น้องเด้อนะครับ ก็คอยติดตามเบิ่งมืออื่นมืออื่นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยคลิปให้พี่น้องเขาเบิ่งทีละคันนะครับ นะครับผู้ใดอยากมักสีใดสีใดก็ เรียกได้นะครับสีดำสีเขียว สีน้ำเงินนะครับที่ว่าฮิตๆกันนะครับ แต่ว่าเหลือแต่สีชมพูเพราะท่านมีคนสั่งอยู่นะครับผมอยากให้ เอฟ ซี ผมสั่งอยู่ สีชมพูนะครับเด้อ อันนี้สีอันนี้ของบันดุงกันป่ะนี่ บันดุงคัน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต่อมาเบิ่งน้ำเขานี่เห็นไหม
ไปอีก
มันก็สิถือตัวรถอีกละ
ไปอีกไปอีก
ไม่เห็นแต่รถตู้นั่นถลอกไปแล้ว รถตู้ก็ถือเหล็กไปแล้วเด้บักตากับมันผู้ใดบักสดชื่นเนาะ
โอ้มันก็มีการถือ
มันถือบ่ได้ดอกมันระวังได้อยู่
เอาเนี่ยเขาตั้งอันนี้มันไม่เกี่ยงสิ
นะครับ โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปพ้อกันนะครับอยู่หนองแสงกันขั้นแรกเลยนะครับสี่สิบแรงครับผม